สวัสดีครับวายุพักตร์นกปลอมครับมื้อนี้ สวัสดีในวันอากาศที่ครึมๆครับผมพายุเข้า วันที่สาม เดือนแปดปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ รีวิวส่งงานนกกวักนกอีหลุมปลอมครับ รับชมรายละเอียดสินค้าได้เลยครับ นกกวักนะครับ อีหลุมทรงกลางปีกครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ครับ ไอ ดี ไลน์กับเบอร์นี้เลยครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ